สวัสดีทุกคนนะคะ พบกับข่าวใส่ขวดและน้อยอีกเช่นเคยค่ะสำหรับในคลิปนี้เราก็นำข่าวสารมาแจ้งให้กับกลุ่มผู้สูงอายุทั่วประเทศได้รับทราบนะคะ เนื่องจากว่าวันนี้จะมีเงินโอนเข้าให้กับกลุ่มผู้สูงอายุทุกคนที่ผ่านเข้าร่วมโครงการบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนั่นก็คือใครก็ตามที่มีอายุเกิน หกสิบ ปีบริบูรณ์ขึ้นไป และถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะคะกลุ่มนี้จะมีเงินโอนเข้าให้ผ่านบัญชีที่ผูกพร้อมเพย์ด้วยเลขบัตรประชาชน สามารถกดเป็นเงินสดออกมาได้เลย แต่ถ้าหากว่าใครที่อายุเกิน หกสิบ ปี แต่ไม่ได้ผ่านเข้าร่วมโครงการบัตรสวัสดิการแห่งรัฐในรอบใหม่นี้นะคะ ก็จะไม่มีเงินตรงนี้โอนเข้าให้ เพราะฉะนั้นวันนี้ใครที่ผูกพร้อมเพย์เรียบร้อยแล้วก็สามารถไปกดเงินสดกันได้เลยนะคะ แต่เขาจะมีการโอนเงินให้ทั้งหมด สาม วัน นั่นก็คือวันที่ สิบสอง สิบสาม และ สิบสี่ กันยายน เราจะต้องดูด้วยนะคะว่าเราอยู่ในกลุ่มที่มีเงินโอนเข้าให้ในวันไหน วันนี้จะเป็นวันแรกที่โอนเข้าให้ก็คือวันที่ สิบสอง กันยายนนั่นเองนะคะเงินนี้คือเงินอะไร เงินนี้เนี่ยจริงๆแล้วเป็นเงินจากกรมกิจการผู้สูงอายุ ซึ่งเขาจะโอนมาให้เพื่อช่วยเหลือผู้สูงอายุที่มีอายุเกิน หกสิบ ปีขึ้นไป และได้รับสิทธิ์ในบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ หรือว่าก็คือผู้สูงอายุที่มีรายได้น้อยนั่นเองนะคะ ซึ่งเงินสงเคราะห์เพื่อการยังชีพผู้สูงอายุที่มีรายได้น้อยตรงนี้นะคะ ผู้ที่มีสิทธิ์ในบัตรสวัสดิการแห่งรัฐโดยปกติก็จะได้รับกันอยู่เดือนละ ห้าสิบ บาทกับ หนึ่งร้อย บาทมาตลอด แต่ว่าหลังจากที่บัตรสวัสดิการแห่งรัฐใหม่เนี่ยเปลี่ยนเป็นใช้บัตรประชาชนแทนนะคะ เขายังไม่ได้มีการจ่ายให้เลย เขาก็เลยจะเริ่มกลับมาจ่ายให้ใหม่ โดยจะปรับเป็นจ่ายให้เดือนละ หนึ่งร้อย บาทเริ่มตั้งแต่เมษายน สองห้าหกหก เป็นต้นไปนะคะ แต่ด้วยความที่บัตรประชาชนไม่สามารถไปกดเงินสดได้นะคะ เขาก็เลยจะมีการโอนเงินตรงนี้ให้ผ่านบัญชีพร้อมเพย์ที่ผูกด้วยเลขบัตรประชาชนของผู้ที่ได้รับสิทธิ์นั่นเอง และจะโอนเงินให้พร้อมกันทีเดียวตั้งแต่เดือนเมษาถึงกันยายนรวมระยะเวลา หก เดือนก็คือจะโอนเข้าให้เลยหกร้อย บาท แต่ทีนี้นะคะสำหรับผู้สูงอายุที่เกิดก่อน หนึ่ง เมษายน สองห้าศูนย์หก ตรงนี้เนี่ยไม่ต้องกังวลเลยได้ หกร้อย แน่ๆ เพราะว่าคนที่เกิดก่อน หนึ่ง เมษายน สองห้าศูนย์หก ขึ้นไปก็คือจะมีอายุครบ หกสิบ ปีบริบูรณ์เรียบร้อยแล้วนะคะ แต่ถ้าหากว่าใครที่เกิดระหว่าง หนึ่งถึงสามสิบ เมษายน สองห้าศูนย์หก กลุ่มนี้จะได้รับเพียง ห้าร้อย บาท และถ้าหากว่าเกิดระหว่าง หนึ่งถึงสามสิบเอ็ด พฤษภาคม สองห้าศูนย์หก กลุ่มนี้จะได้ สี่ร้อย บาท ถ้าเกิดระหว่าง หนึ่งถึงสามสิบ มิถุนายน สองห้าศูนย์หก กลุ่มนี้จะได้ สามร้อย บาท ถ้าเกิดระหว่าง หนึ่งถึงสามสิบเอ็ด กรกฎาคม สองห้าศูนย์หก กลุ่มนี้จะได้ สองร้อย บาทนะคะ และถ้าเกิดระหว่าง หนึ่งถึงสามสิบเอ็ด สิงหาคม สองห้าศูนย์หก กลุ่มนี้จะได้รับเพียงแค่ หนึ่งร้อย บาทในเดือนกันยายนนะคะแต่เนื่องจากว่าเขามีการจ่ายให้ สาม วัน สิบสอง สิบสาม สิบสี่ วันนี้วันที่ สิบสอง กันยายนจะเป็นคิวของผู้สูงอายุที่เกิดก่อนวันที่ หนึ่ง มกราคม สองสี่เก้าสี่ นะคะ ตรงนี้ใครที่เกิดก่อน หนึ่ง มกราคม สองสี่เก้าสี่ และมีการยืนยันตัวตนเรียบร้อยแล้วภายในวันที่ ยี่สิบหก สิงหาคมนะคะ คือปกติแล้วเนี่ยก็ไปยืนยันตัวตนกันเรียบร้อยแล้วล่ะ เพราะว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐก็สามารถรูดซื้อสินค้ากันมาได้ตั้งนานนะคะ แต่ว่าใครที่เพิ่งไปยืนยันตัวตน ถ้ามีการยืนยันตัวตนก่อน ยี่สิบหก สิงหาคม สองห้าศูนย์หก และเกิดก่อนวันที่ หนึ่ง มกราคม สองสี่เก้าสี่ และมีการผูกบัญชีพร้อมเพย์สำเร็จภายในวันที่ เจ็ด กันยายน สองห้าหกหก กลุ่มนี้ก็จะมีเงินโอนเข้าให้ในวันที่ สิบสอง กันยายนก็คือวันนี้นั่นเองนะคะ เป็นเงิน หกร้อย บาทสามารถไปกดเงินสดได้เลยทันที และสำหรับในวันพรุ่งนี้ก็จะมีเงินโอนเข้าให้อีกนะคะ จะเป็นสำหรับกลุ่มผู้สูงอายุที่เกิดระหว่างวันที่ หนึ่ง มกราคม สองสี่เก้าสี่ ถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองห้าศูนย์ศูนย์ นะคะ จะได้รับเงินโอนเข้าให้ในวันที่ สิบสาม กันยายน ส่วนผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ หนึ่ง มกราคม สองห้าศูนย์หนึ่ง ถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองห้าศูนย์หก กลุ่มนี้ก็จะได้รับเงินโอนเข้าในวันที่ สิบสี่ กันยายน สองห้าหกหก นะคะ แต่ทีนี้บางคนบอกว่ายังไม่ได้ไปดำเนินการผูกพร้อมเพย์เลยทำยังไงตรงนี้ไม่ต้องกังวลนะคะ ถ้าเราไปดำเนินการผูกพร้อมเพย์ให้แล้วเสร็จภายในวันที่ สาม ตุลาคม สองห้าหกหก นะคะ ก็จะมีเงินโอนเข้าให้ในวันที่ หก ตุลาคมนั่นเอง ก็คือจะได้รับสิทธิ์ในเดือนหน้านะคะ แต่ว่าเดือนนี้เนี่ยก็จะยังไม่ได้รับนะ แต่เขาก็จะโอนให้ในเดือนหน้า และสำหรับคนที่เป็นผู้พิการผู้ป่วยติดเตียง ซึ่งไม่สามารถเดินทางไปยืนยันตัวตน หรือไม่สามารถเดินทางไปเปิดบัญชีผูกพร้อมเพย์ได้ตรงนี้นะคะยังไงแล้วเนี่ยให้เราไปติดต่อกับที่สำนักงานคลังจังหวัดนะคะ เพื่อที่จะมอบอำนาจให้กับลูกหลานนะคะ หรือว่าจะเป็นทายาทของเราเพื่อให้โอนเข้าบัญชีของลูกหลานเรา หรือว่าเป็นบัญชีร่วมก็ได้ตรงนั้น แต่ว่ายังไงก็ตามเราจะต้องไปติดต่อที่สำนักงานคลังจังหวัดจังหวัดที่เราอยู่นะคะ เพื่อให้เขาดำเนินเรื่องตรงนี้ก่อน แล้วเงินก็จะโอนเข้าให้ตามปกติ ซึ่งเงินตรงนี้เนี่ยสามารถกดเป็นเงินสดออกมาได้ด้วยนะคะ แล้วถ้าหากว่าใครที่ยังไปยืนยันตัวตนไม่สำเร็จ หรือว่ายังผูกพร้อมเพย์ไม่สำเร็จก็ไม่ต้องกังวลนะคะ เพราะว่าเมื่อเราผูกพร้อมเพย์สำเร็จเขาก็จะโอนเงินให้ในเดือนถัดไปนั่นเองค่ะ และสำหรับในคลิปนี้ก็นำข่าวสารมาแจ้งให้กับทุกท่านได้รับทราบ อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆก่อนใครที่นี่นะคะ